ชีวิตแม่บ้านซุมผู้เจ้า เฮาต้องฉลาดเลือกในการใช้ของ อิหยังกะอย่าล่ะ เฮาต้องประหยัดในครัวเรือนของเฮา บัดทีนี้ข้อยมาพ้อร้านนี้แล้ว เพิ่งมาเด้ซุมเจ้า ร้านเนี่ยพลาดบ่ได้เลย เพราะว่าหยัง เป็นคนมักของถูก 5 บาท 10 บาท 20 30 เด้ วัลภา เจ้าเบิ่งดูนี่ เบิ่งถ้วยกระเบื้องดูนี่ ซุมหมู่เจ้า เบิ่งแหน่ งามบ่ ข้อยเบิ่งก่อนนี่ ข้อยถ่ายให้ซุมหมู่เจ้าเบิ่งก่อนนี่ ให้ผู้เจ้าเชยชมก่อน แล้วข้อยก็สิอธิบายนำก้นให้ซุมหมู่เจ้าได้ฟัง เห็นบ่นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ข้อยใช้แบบนี้แหละ เห็นบ่นี่ งามเด้ซุมผู้เจ้า ถ้าผู้เจ้าเลือกซื้อของในตลาดนัด ตลาดสดธรรมดาบ้านๆ น่ะ ตลาดบ้านๆ น่ะ ของมันจะถูกมากๆ เลยเนี่ย ใบละ 29 บาทเด้ วัลภาซื้อมาน่ะ แต่ละชิ้นละอัน เห็นบ่นี่ 20 บาทก็มี 19 บาทก็มี 12 บาทก็มีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ 15 บาทยังมีเลย อ่ะ 10 บาทก็มี ลองเบิ่งติ ข้อยฉลาดเด้ ข้อยเป็นแม่บ้านน่ะ ข้อยบ่ไปใช้ของแพงๆ จ้ะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อว่าเราจะประหยัดในการใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะ น้องก็บอกว่า ถูกมากเลยค่ะพี่ เลือกเลยค่ะ ถ่ายวิดีโอไปเลยค่ะพี่ โปรโมทร้านให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ